ชาวใต้นะครับไปติดตามเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่อมและก็กัญชาที่จังหวัดพังงากันนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากาสั่งชุดเฉพาะกิจฝ่ายปกครองจับกุมผู้ลักลอบผลิตขายน้ำท่อมและก็กัญชากับวัยรุ่นและก็นักท่องเที่ยวต่างชาติปฏิบัติตามระเบียบข้อกฎหมายโดยเคร่งครัดตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยครับ และวันที่7 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับภายใต้การอำนวยการของนายสุพจน์รอดเรื่องนายน้องคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาปลัดจังหวัดพังงานายอำเภอตะกั่วป่าป้องกันจังหวัดพังงาและปลัดอาวุโสอำเภอตะกั่วป่าก็ได้สั่งการให้ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดพังงาเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอตะกั่วป่ากำนันตำบลคึกคักและก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลคึกคักพร้อมกับสมาชิกอาสาสมัครสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพังงาได้รวมกันจับกุมตัวนายพิเชษชัยเครือวันอายุ 23 ปีครับการจับกุมกันได้เตบริเวณเพิงพักริมถนนแพทย์เกษมหมู่ที่5ตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาพร้อมของกลางเป็นพืชกัญชาบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกไส้น้ำหนักชั่งรวมถุงประมาณ15 กรัมจำนวน18ถุงและก็ถุงประมาณ1 กรัมจำนวน15ถุงน้ำต้มพืชกระท่อมบรรจุอยู่ในขวดพลาสติกขนาด 1.5 ลิตร129 ขวด และก็ขนาด 0.6 ลิตรจำนวน13 ขวด
อืม
และก็ยาแก้ไอบรรจุในขวดพลาสติกขนาด60 มิลลิลิตรจำนวน522 ขวดครับ
ค่ะซึ่งการจับกุมครั้งนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบร้านค่ายพืชกระท่อมในพื้นที่หมู่ที่ 5 ตำบลคึกคักนี่แหละค่ะเพื่อกำชับให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามข้อระเบียบข้อกฎหมายโดยเคร่งครัดตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งผู้ต้องหาค่ะก็ได้ให้การยอมรับนะคะว่าทางร้านมีน้ำท่อมค่ายให้กับลูกค้าจริงโดยยินยอมแล้วก็เป็นผู้นำตรวจค้นเองนะคะครั้งนี้จากการตรวจค้นก็พบว่าของกลางที่ใช้ในการกระทำผิดกฎหมายโดยผู้ต้องหาเป็นผู้ผลิตและก็ค่ายน้ำท่อมให้กับประชาชนทั่วไปและกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติในพื้นที่ค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้จับกุมพร้อมตรวจยึดของกลางทั้งหมดนะครับและก็นำผู้ต้องหาและก็ของกลางทั้งหมดนี้มาบันทึกจับกุมที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6ตำบลคึกคัก พร้อมแจ้งข้อหาดังต่อไปนี้เลยนะครับ
อืม
1. ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์สมุนไพรหรือว่าน้ำต้มพืชทอมโดยไม่ได้รับอนุญาต2. ผลิตมีไวน์เพื่อจำหน่ายและก็จำหน่ายอาหารเตห้ามผลิตหรือจำหน่ายก็คือน้ำท่อมบรรจุขวดนะครับ
อืมค่ะ
โดยไม่ได้รับอนุญาต มีซ้ำมียาแพทย์ปัจจุบันก็คือยาแก้ไอเทเป็นอันตรายต่อสุขภาพไหวเผื่อค่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตเซจำหน่ายสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าหรือว่ากัญชาโดยไม่ได้รับอนุญาตการมีความผิดตามมาตรา 78 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยพ.ศ.
2542 และก็นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เข้าลักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
จับกลุ่มกัน4ข้อ5เลยนะคะครั้งนี้ก็มาร์กนะ500กว่าขวดมันดีเห็นกันอยู่
คือพอเห็
เด็กก็เดียว
นจำนวนแล้วรู้เลยว่าตั้งใจใกล้แน่นอนนะครับไม่ได้แบบมีไว้น้อยๆไว้สำหรับในบ้านนะ
อ่า อ่า ค่ะ
ก็จัดการกันต่อไปฝากกันด้วยนะครับอย่างย้ำกันนะว่าน้ำท่อมค่ายไม่ได้
อืม
นะครับผม
โอเค